สวัสดีจ้ายายหนูมาแล้วจ้ายายหนู Channel ค่ะ ใส่ชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาปลูกผักบุ้งขายค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ผักบุ้งยายรอบนี้เป็นเชื้อราค่ะ ใบจะออกสีขาวๆด่างๆสิมีวิธีแก้จังไดพี่น้องคอมเมนต์ให้บอกยายในด้วยจ้ะ ยายก็สิเด็ดออก นี่ยายเด็ดออกบางใบยายเด็ดออก เด็ดออกแบบว่าบ่ให้แพร่กระจายเนาะค่ะ นี่ค่ะมาเบิ่งตรงนี้ นี่นี่ยายสิเด็ดออกนี่ประมาณนี้ค่ะนี่ เชื้อราขึ้นค่ะรอบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกหลายจ้ะ ทางยโสนี่ฝนตกแทบทุกมือ ปลูกผักบุ้งรอบนี้ กำลังงามแต่ว่าเชื้อรามาลงก่อน บอกยายในด้วยจะไผมีวิธี มีวิธีเฮ็ดจังไดเชื้อราในผักบุ้งมันสิหายไป ยายก็เสิร์ชเบิ่งข้อมูลหลายๆเนาะค่ะ ใน YouTube ที่พี่ที่น้องเพิ่นนั่นปลูกขาย เพิ่นก็บอกว่าต้องใส่ สาร ชนิดหนึ่ง ซึ่งมันก็มีเอกสารกำกับอยู่ค่ะเดี๋ยวยายก็สิไปซื้อมาฉีดลองเบิ่งเพื่อมันหายนะคะ หรือว่าผู้ใดมีวิธีใด ที่จะ ซอยยายเนาะ คอมเมนต์มาด้วยจ้ะแบบว่าบ่แม่นสารเคมีแบบว่าเฮาปลูกแบบธรรมชาติค่ะปลูกผักบุ้งขาย ปลูกตามแบบ บ่ได้ใส่สารเคมีเนาะยายก็ปลูกง่ายๆ ใส่แบบ มูลสัตว์เท่านี้ล่ะค่ะ เอามาผสม ปลูกง่ายๆนี่จ้ะมันจะเป็นใบประมาณนี้ค่ะ นี่คือคือนี่คือเชื้อราขึ้นเด้อค่ะนี่ เชื้อราขึ้น เดี๋ยวยายก็จะเด็ดออก ยายต้องเด็ดค่ะพี่น้องจ้านี่ เด็ดออก เด็ด ออกไป ปลูกผักบุ้ง รอบนี้ หลังฝนตกค่ะยายก็เลยมาเลาะเบิง เลาะเบิงดีๆแล้วเชื้อราขึ้นผักบุ้งยายกำลังเดน ขายกำลังงามอีกบ่กี่มือก็ได้ ลกขายแล้วพี่น้องจ้านะคะ ไผมีวิธีแก้บอกยายในด้วยจ้า ซึ่งยายก็ปลูกหลายรอบแล้วแต่ว่ายายบ่เคยเจอเชื้อราในใบเนาะ มีรอบนี้เชื้อราขึ้นหลาย คอมเมนต์มาบอกยายในด้วยจ้า ปลูกผักบุ้งขาย กลุ้มใจคือกันค่ะพี่น้องถ้าเชื้อราขึ้นเพราะว่าทุกเทื่อนะ ยายสิบ่มีเลยแบบว่าปลูกแค่ยี่สิบกว่ามือมันก็จะขึ้นสูงแล้ว นี่รอบนี้ ก็ประมาณตอนนี้ได้ประมาณสิบกว่ามือ แต่ว่ายายก็ใส่แบบปุ๋ยชีวภาพค่ะชีวภาพนะคะ ลดน้ำลดเข้าไปค่ะผสมกับน้ำมันก็เลยได้งามส่ำนี้ นะคะไผมี ข้อมูลดีๆบอกยายในด้วยจ้าปลูกผักบุ้งหน้าฝนนี่เชื้อราขึ้นใบมันนะคะ พาพี่พาน้องมาชมสวนผักบุ้งค่ะ ไผมีวิธีบอกยายนะคะ ไปละค่ะคลิปนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจา Channel ด้วยค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ